สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ทอยซีโร่ค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ทาง Zero Plus ด้วยครับก็
ทอยซีโร่ครับ
เป็น คอน Zero Plus ใช่ใช่ครับก็ดีใจมากเลยฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าน้องแบบเป็นคนที่แบบชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แล้วสะสมตุ๊กตาอยู่แล้วใช่
ไม่ได้ชอบแค่ตุ๊กตานะครับ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบ art toy
ชอบ art toy ใช่ครับ
ก็จริงๆรู้สึกยินดีทุกครั้งนะครับที่ได้กลับมาที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่า เราร่วมกิจกรรมกับทางสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีของเก่งน้ำปิงด้วยนะครับก็ดีใจมากๆขอบคุณที่แบบเอ็นดูกันแล้วก็ขอขอบคุณทาง Toy Zero Plus ด้วยที่ เอาคอลเลคชันพิเศษแบบ Holiday อย่างนี้นะครับมาให้พวกเราได้แบบอยู่ใน moment พิเศษแบบนี้ก็ดีใจมากๆสามารถมาหาซื้อมาเล่นมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับถึงวันที่2กุมภาพันธ์เลย
ครับ
Toy Zero Plus เราก็อยู่ยาวๆครับ
ใช่
พูดถึงของแต่ละคนที่ได้มานี่เราไปจุ่มมาหรือว่าเราแบบว่าเปิดมาเลย
โอ้ย
อันนี้เหรอฮะ
พี่ๆเขา เตรียมไว้
อันนี้
มา
ให้
พี่เขาดูว่า character น่าจะเหมาะกันนะ
ให้ ไหนๆมาดูหน่อย
ไม่พี่ๆเขาทำการบ้านมากเลยนะเขารู้ว่าตัวที่น้ำปิงชอบคือกระต่ายรู้ว่าตัวที่พี่เก่งชอบคือเป็ดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ ใช่
ชื่นชมพี่ๆมากแบบว่า detail อะเพราะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่จะรู้ว่าแบบหรือว่าไปตามดูว่าพวกเราชอบตัวไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่นี่เขาก็แบบหยิบตัวกระต่ายมาให้น้ำปิงเลยว่าเนี่ยน้องน้ำปิงชอบกระต่ายใช่ไหมแบบหยิบมาให้เนี่ย
detail มาก ครับ
แล้วของพี่เก่งเราเป็นยังไง
น่ารัก
ส่วนเก่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเก่งชอบเป็ดอะไรแบบนี้แต่ ด้วยความที่ตอนนี้พี่เขามีหมีก็เลยแบบเอ้ยเก่งก็เหมือนหมีเหมือนกันนะ character ก็เลยแบบโอ้ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันก็เลยหยิบมา
แล้วก็สีขาวเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่ครับนี่เป็นคู่กันน้องมาคู่กัน ครับหมีกับกระต่ายอยู่ด้วยกันได้ ครับ
คิดว่าคอลเลคชันหน้าจะมีเป็ดขึ้นมา
ก็ไม่แน่
ถ้าทางแบบว่าทาง Zero Plus
ก็ฝากไว้ เนาะเผื่อแบบว่าทางดีไซเนอร์ของแต่ละ
ครับ
ตัวอยากจะแบบมีเป็ดขึ้นมา
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา
ทอซิโร่พัทเอ็กเก่งน้ำปิง
เอ้
นี่
เอางั้นเลยดิ
ย ก็พูดไปนั้น
ก็อาจเป็นไปได้
พูดไปนั้น
ครับผม
แล้วมีตัวอื่นที่เราชอบไหมคะ
Easter Bunny ครับ
อ่า
Easter Bunny เนี่ยคือเห็นตั้งนานแล้วคือพี่แฟนคลับซื้อมาให้พวกเราบ่อย แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นของที่นี่
ครับ
แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นผู้ create ใดๆก็ดีใจครับที่แบบได้ร่วมงานกับทางตุ๊กตาที่เราเห็นมาบ่อยๆครับ
มา ครับส่วนเก่งชอบพีพีฮะ พีพีมอนเตอร์รู้สึกว่ามันชอบไดโนเสาร์ ครับผมแล้วน้องแบบมีหัวไดโนเสาร์ด้วยข้างหลัง
มีความแข็งแรงดุดันอะไร
อ่า ใช่ฮะเท่ดีครับผม
แต่ตัวข้างในเขาเป็นเด็กนะเหมือนพี่เก่งเป๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่โตแล้วนะ
ข้างในอาจจะเป็นเด็กมากแล้วแบบใส่แบบว่าตัวชุดเป็นดูดุเลย
หลอกว่าเป็นหลอกว่าบอกว่าน่ากลัวหรอ
หล่อว่าน่ากลัวหล่อว่าแข้งขึมหล่อว่าเก๊กหล่อ
พี่โตแล้วจริงๆข้างในแบบพี่ขรึมมาก
ไม่เขาไม่ได้ไม่จริงเราเป็นคนน่ารักหรือเปล่า
ผมเป็นคนเท่เป็นคนขรึม ครับผม
ก็ขึมอยู
เอ่อ
เป็นบางวันเป็นอะไรเป็นบาง moment บางมุมครับ
อ่ะงั้นฝากหน่อยสำหรับแฟนๆที่หาของขวัญสำหรับปีใหม่นี้ให้มาแบบว่าช้อปปิ้งหรือหาแบบ art toy เป็นของขวัญได้
ได้เลย ฮะก็ นี่เลยครับของขวัญปีใหม่บอกเลยว่า Toy Zero Plus มีให้เลือกหลากหลายคอลเลคชันมากนะครับแล้วก็ปีหน้าเขาจะมีคอลเลคชันใหม่มาด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการที่จะซื้อปีนี้บอกเลยว่าตัว บันนี่น่ารักมากซื้อไปฝาก หลานไปฝากน้องๆไปฝากครอบครัวได้เลยนะครับผมใช่ฮะ
ใช่ครับแล้วก็อยากฝากทุกคนว่าสามารถมาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็มาเดินเล่นได้เขาจะมี pop-up ข้างล่างแล้วก็มีโซนถ่ายรูปใดๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้แวะเวียนมาเนาะเพราะว่าเขาจัดบูธแต่อะไรน่ารักมากเลยเราก็อยากมาเดินช้อปปิ้งก็
ครับ
ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องนะครับมาเดินซื้อของได้ปีใหม่ก็จริงๆ art toy เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแบบว่า
ใช่น่ารักมาก
คนให้ก็รู้สึกดีคนได้รับก็ลุ้นไปด้วยว่าจะได้ตัวไหนอะไรเงี้ยครับก็ฝากว่าเป็นไอเดียก็มาช้อปปิ้งที่ Toy Zero Plus ได้ครับถึงวันที่2กุมภาพันธ์นะ
โอเคเป็นไงบ้าง6 คิวผ่านไปแล้วกับเขมจิราต้องรอด
ครับ6คิวผ่านไปแล้วผมก็เหมือนเดิมฮะผมเข้า2 ซีน
เพราะว่ามันยังอยู่ในเมืองหรือเปล่าอะไรยังอยู่ในช่วงความสบาย
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่น้องอ่ะหนักน้องแบบ ตี 2ตี 3ทุกวันอ่ะ3คิวใช่ต้องให้เขาเล่าเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่ นั้นบิงเกิดมาเนี่ย บิงว่าการถ่ายทำเขมจิราต้องรอดเนี่ย6คิวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานถ่ายทำที่ หนักที่สุดในชีวิตน้ำปิงละ
ร้องไห้เยอะหรือเปล่า
คือ ร้องไห้เยอะ ซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างเยอะซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างดราม่าค่อนข้างท้าทายอารมณ์แล้วก็บวกกับเรื่องเทคนิคการถ่ายทำบวกกับเรื่องของความละเอียดในการทำที่เราซีนหนึ่ง เราทำละเอียดเลยอะเก็บคัดเยอะแล้วก็แบบ ทำไว้หลายมุมรวมถึงบางอันมันต้องใช้เทคนิคในการถ่ายอะไรด้วยเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบ อันนี้มันคือแบบที่สุดในชีวิตฉันแล้วสำหรับปีนี้เนี่ย ไอ้คิวสุดท้ายที่คิวที่6ใช่ไหมครับเพราะว่ามัน3คิวติดใช่ไหมแล้วเราแบบ เริ่มเช้าเลิกดึกเริ่มเช้าเลิกดึกเนี่ยติดกันนะแล้วเราแบบ คิดในใจว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้6คิวเนี่ยมันคือ เราเก่งขึ้นพอสมควรเลยอะแล้วแบบ
เก่งน้ำปิง
เราเก่งน้ำปิงขึ้นพอสมควรเลยอะ แล้วเราไม่อยากคิดว่าถ้ามันจบทุกคิวที่เราต้องถ่ายทำเราจะเก่งน้ำปิงไปแค่ไหน
อ่า
เราก็หวังใจว่าเราจะเก่งน้ำปิงขึ้นเรื่อยๆ
แต่นี่มันแค่แบบ ช่วงแรก
แค่ช่วงแรกแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวเข็มจีรา
หนักสุด
หนักสุดคือในใจคิดอยู่ว่า ถ้าฉันไม่เข็มจีรานี่ฉันจะรอดไหมเนี่ย แต่คือก็อย่างที่บอกว่ากำลังใจก็ดีครับ
ครับ
กำลังใจทุกคิว
ก็เห็นเขามาทำมีไก่ฉีกมาทำอะไรไลฟ์สด
เออ เอ
ครัวต้องลงต้องรอด
องั้นเดี๋ยวขอนับกัน1 ใน 6ให้คิวไหนยากสุด
คิว5คิว5ยากสุดเพราะเป็นน้ำปิงถ่ายคนเดียว แล้วไปต่างจังหวัดด้วย แล้ว เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นซีนมันเป็นช่วงเปิดซีรีส์อะครับมันเป็นซีนเปิดซีรีส์ที่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ มันดึงคนอะเอาง่ายๆว่าจริงๆมันก็สำคัญทุกซีนแหละแต่ว่าไอ้ช่วงซีนเปิดมันมี detail ที่เขาอะวางไว้ค่อนข้างชัด ผู้กำกับเห็นภาพชัดมากแล้วก็มีความต้องการของเขาเราเองก็มีความต้องการของเราที่จะแสดงออกให้มันแบบ ได้ดีที่สุดอะอันไหนถ้าไม่ได้เราเอาใหม่ไม่ได้เราเอาใหม่จนมันแบบได้ cut ที่มันแบบ ที่เรารู้สึกว่าเราจะกล้าเปิดให้คนดูในโรงใน EP แรกหรืออะไรเงี้ยครับมันแบบ ยากมาก แต่จนไม่มีเวลาไปซื้อของให้ตัวเองเลยอะ ไม่มีเวลาไปซื้อของให้เขาด้วยเนี่ย
จะมีคนซื้อให้หรือเปล่า ยังไงคะพี่เก่ง
ครับผม ใช่ ครับผม
เออเพราะว่าแบบทำงานหนักก็มีคนทำข้าวอาหารให้ทานเป็นไงมีไก่ฉีกมันได้ไหมคะ
เพราะมีไก่ฉีกก็ทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับทานได้เลย
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ทานได้เห็นไหมเขาบอกแล้วอะไรนะ
ไม่มีไม่มีฮะไม่มี
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ไม่มี พี่เติ้ลกับเฟิร์สก็บอกอร่อยทุกคนก็บอกอร่อยหมด
เพราะค่อนข้างเป็นหมี่กะทิที่คลีนครับเพราะว่า
Clean no fat no sugar
ไม่มี sugar ไม่มีผงชูอะไรเลยคือแบบว่าเป็นใครเป็นสายคีโตอะไรเงี้ยน่าจะชอบ
ครับผม อ่า
ใส่ใจไง
ใส่ใจมากเลยครับปกติเราก็กินผงนัวกินโซเดียมฉ่ำแต่ว่าวันนี้เขาก็เป็นห่วงเราแล้วก็ได้กินแบบจืดๆนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครับเพราะว่าเขาพูดอะไรไว้เขาทำหมดเลย
ใส่ใจ ครับ ครับ
สมการรอคอยอะ
สมการรอคอยจริงๆเขาเลิกตั้งแต่ประมาณบ่าย 3แล้ว แต่เขาไม่กลับเขาก็ไปหาซื้ออะไรมาทำในกองอยู่จนค่ำจนมืดเนาะ
แล้วก็ไลฟ์ให้แฟนๆได้ชมด้วย
ครับ
ทำถึงมาก
แฟนๆก็คือลุ้นตลอดกัน
กลัวทุกคนบอกทำไม่จริงไงครับก็เลยไลฟ์เลย
อ๋อ เออแล้วมันเป็นยังไง
ได้ ครับ
แล้วมันเป็นยังไงคอมเมนต์กำลังใจจากแฟน
ก็ไม่เหมือนที่คิดเลย ไม่เหมือนที่คิดคือผมนั่งไถทีทีใช่ไหมไปหาสูตรเขาก็บีอกว่า
ทีท ว่ะ
แบบสูตรเด็กหออะไรแบบเนี้ยก็เห็นเขาทำง่ายมากคือแบบต้มน้ำแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็เทใส่จานแล้วกินได้เลยแต่พอผมไปทำเส้นมันติดกันมากเลย ผมไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็เลยมีพี่นางมาช่วยครับ
ๆและคิดว่าอะไรคือยากที่สุดลวกเส้นฉีกไก่
ลวกเส้นนี่แหละมันติดกันแบบโอ้โห ผมนึกว่าหนังกระติกอ่ะ
เราลวกนานเกินไปหรือว่าเราใส่เยอะเกินไป
ผมว่าน่าจะนานเกินไปฮะ ไม่ได้ไปแช่น้ำเย็นด้วยครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ก็อร่อยอยู่เนาะทานได้
น่าอร่อยอยู่
อร่อยน้ำมันฉ่ำ
ครับผม
แล้วมัน
เพราะว่าต้อง
อ้าวไหนบอกครีมไง
มันคลีนด้วยรสชาติไงอ๋อบอกอย่าไปบอกเขาเหรอไม่น้ำมันนิดนึงเพื่อให้มันไม่ติดกันไงครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เก่งจะกินเลยนะ
ไม่ติดกัน
ครับ
เออแต่ก็ดูจากทรงแล้วมันก็ดูเคลือบเส้นอยู่นะ
เพื่อให้มันไม่ติดกัน ดูเคลือบ al dente แต่ว่าติด
เออ
ครับ
ฉ่ำเลย ก็จะได้มีพัฒนาการนะครับถ้ามันทำแบบอร่อยเลิศในครั้งแรกอร่อยเลิศกับคุณหลีในครั้งแรกเลยมันจะไม่ได้ไงมันก็ต้องแบบค่อยๆมี
ครับ
ยังหวังในครั้งต่อไปอีก
หวังอยู่ถ้าแม่หวังเราก็หวัง
ไป
ครับ
ครั้งต่อไปยังมีอีกไหมคะ
มีเอ๊ะ รอติดตามครับรอติดตามรอติดตามครับ
เออ
โอ้ยแต่ว่า อยากจะบอกเลยว่าอีกวันหนึ่งเนี่ย
ปวดท้องเหรอคะ
ที่ เราก็ค่อนข้างกังวลว่าอีกวันหนึ่งเพราะเราต้องมีถ่ายต่อไงครับแล้วไปต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย
อ่า ครับ
แต่ก็รอดแฮะ ไม่รู้ว่าห้อยพระดีหรืออะไรกินหมี่ไก่ฉีก
รอดรอด
เพราะว่าเราเป็นเข็มกีฬาไงเราต้องรอด
ก็ไม่เป็นไรเลย
ใช
ใช่ไหมล่ะพ่อค่รูเขาไม่แกล้งเราหรอก
แล้วพ่อครูได้ชิมหรือเปล่า
ชิมชิมครับ ตอนที่แบบเขานั่งชิมกันอ่ะที่เก่งให้ชิมอ่ะเก่งก็ชิมด้วยเลย
ชิมแบบไหนชิม
แต่ตอนทำไม่ได้ชิมอ่ะเพราะเก่งรู้ว่ามันออกมาอร่อยอยู่แล้ว
โอ้
ครับ
มั่นใจเราคิดว่าจะมีเมนูต่อไปไหมคะ
รอติดตามดีกว่าไม่กล้ารับปาก ครับผมอาจจะเป็นเขามาทำให้ผมก็ได้นะ
เนี่ย หรอ
อยากกินอะไรอะครับ
ครับ ไว้ได้หมดเลย น้องทำให้
แล้วเอาอย่างนี้พี่เก่งอยากชิมเมนูอะไรถ้าให้น้องทำให้
ถ้าให้ทำให้ก็อาจจะเป็น ข้าวผัดรถไฟ
คืออะไรอะครับ
ไปเปิด
ไปเปิดดูข้าวผัดรถไฟ
อ๋อไม่รู้จักข้าวผัดรถไฟเลยอะครับ
ง่ายง่ายง่ายๆขอโทษอืม
จริงๆรู้จักแต่
คือต้องผัดเอาข้าวผัดไปผัดบนรถไฟอ่ะ
อ๋อ ขอโทษแทนด้วยนะครับคือเติบโตมาด้วยแบบว่าสปาเกตตี้อะครับ แล้วก็แบบ
อ๋อ
แดเนียลเวลลิงตันอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือจะให้ทำข้าวผัดรถไฟเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยอะครับ
อ๋อ แต่เราสามารถเปิดหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
เปิดหาได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องทำการบ้านหนักหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดอาหารไทยเท่าไหร่
อ่ะล่าสุดก็แบบว่ามีแบบเลี้ยงภายใน
ครับ
วันดีแล้วคะ
ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าแบบว่าสุดเบี่ยงกันมากแต่ละคนเป็นอะไรบ้างคุณเป็นอะไร
พูดความจริงไปเลยป่ะพี่เก่งป่ะ
จริงๆผมอยากจะแก้ข่าวทุกคนนะคือ จริงๆวันนั้นผมแต่งเป็นคือผมอยากเป็น น้องๆ T-Pop ไง
และสิ่งที่เราได้คือ
ก็เลยแต่งเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อน้องไทยรักวงบาส
ครับใช่เสื้อลายสก๊อตอะไรแบบเนี้ยรองเท้าแตะ
แล้ว ที่ได้เป็นอะไรคะ
แต่สิ่งที่ได้พี่ๆบอกว่าเป็นพี่อะไรนะพี่ไผ่พงศธร ครับผม
คือจากลุคมาคือไผ่พี่ไผ่พงศธรเลยอะครับ
ครับ
เราก็เลยไม่รู้จะแก้ข่าวยังไงเพราะว่าเสื้อลายสก๊อตมันใช่
ใช่ก็เลย
แล้วพอยืนข้างๆเราปุ๊บมันคือถูกต้องมันคือคู่ฮิตคู่ร้องอัลบั้มนั้น
คือพี่ๆ
อ๋อ
แล้วแบบ
บอกว่าไงเราก็ว่างั้นก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้
ก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้ก็
แต่จริงๆ fun fact คือเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อ
ครับผม
ขอโทษแทนพี่เก่งด้วยนะครับน้องไทย
คุณอยากเป็นแบบว่า T-pop idol เหรอคะ
อะไรนะฮะ
อยากเป็นแบบ T-pop idol อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมก็เมนเต้นเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
เอา
จะรอดูนะคะ
ก็เมนเต้นอยู่
12เนี่ยจะรอดูเมนเต้นเลยนะคะ น้องปิงล่ะคะเป็นอะไร
ครับผม
มิงเป็นคือตีมมันคืออาชีพในฝันใช่ไหมครับแล้วที่ผ่านมาเราก็ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลยว่าเราจะอยากร้องเพลงที่มันแกรมๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ พี่ตั๊กแตนก็เป็นหนึ่งในตำนานนะครับของลูกทุ่งที่น้ำมิงพอจะได้ฟังมาบ้างนะครับในวัยเด็ก เพราะว่าเราฟังเพลงสากลเยอะ
ตอนที่เราทานสปาเกตตี้ไปด้วย
ใช่ใช่เราก็มีฟังเพลงพี่ตั๊กแตนไปบ้างอะไรเงี้ยครับระหว่างที่เราแบบลวกเส้น แต่ก็ปกติฟังเป็นสากลแต่ว่าเป็นสากลนครซะเยอะ ก็เลยเป็น feel แบบฟังแบบว่าโดยเฉพาะอัลบั้มถนนค้นฝันนะฮะก็เป็นอัลบั้มโปรด
โอ้โห แฟนพันธุ์แท้
ใช่ก็เลยแบบหยิบมาเลยว่าแบบเฮ้ยมันคือ fulfill ในหัวใจว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเป็นพี่ตั๊กแตนอะไรเงี้ยครับ
แล้วทุกคนทักว่าเป็น
ครับ
ทุกคนแรกทุกคนงงครับแต่ว่าพอเห็นรูปที่เรามาทำ artwork ที่เราตั้งใจทุ่มเทแล้วเนี่ย ทุกคนก็เห็นตรงเห็นดีเห็นงามกันว่าเหมือนมากเพราะว่าเราสั่งทำ
ครับ
เพราะว่าเราทำมีปอยข้างด้วย
ปอย ผม คือเราสั่งปอยผมที่แบบ เราวัดขนาดเลยว่าในอัลบั้มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปอยที่แบบแหลมๆ
แค่ไหน
อยู่แค่ไหนแล้วตรงนี้จะเป็นปอยหนานิดนึงแล้วองศาในการยืน
ครับ
ยังไงมันยืนยังไง
ในการ โอ
โอ้ย
้ เอางี้ว่าองศาในการยืนเขาจะยืนแบบเป็น feel นี้ นี่ แล้วก็แบบ
แต่ปกอัลบั้มเป็นยังไง
ปกอัลบั้มแล้วเป็น feel ถือดอกถืออะไรแต่เราไม่มีดอกเนี่ยจะเป็น
อ่า มือต้องคว่ำลงด้วยมือต้อง
อ่ะเราถือ
มือข้าง
คว่ำใช่
ลองลูกๆไม่ได้
หน้าต้องคว่ำคว่ำแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ใช่มือต้องแบบนี้
เขาอาจจะถือดอกหญ้าในป่าปูนอะไรว่าไปแต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยไปหักกิ่ง
ใช่
เราเป็นดอกทิวลิปไว้อะไร
ไม้บ้านพี่ออปชั่น ดอกทิวลิปเราไปหยิบมาจากบ้านพี่ออฟพี่ออฟยังไม่รู้เลย
คือวันนั้นผม เป็น choreograph ไงวันนั้นผมดูเรื่องแบบ position
เอาง่ายๆว่าไม่มีใครห้ามใครอะครับ คือเป็นกันไปเรื่อยๆให้เป็นพี่ไผ่เป็นจะให้เป็นน้องตั๊กเป็นอะไรไปหมด
ครับ
แต่งงว่าน้ำปิงอุตส่าห์บีบเขาประมาณ3 รอบว่าพี่เก่งน้ำปิงเป็นตั๊กแตนน้ำปิงเป็นตั๊กแตน เอาไปลงบ้านดำเลยว่าวันนี้พี่ไผ่มากับน้องต่าย คือเราลงว่า
มันอาจจะแบบ ใกล้ๆกัน
สับสนไงครับคือ
ตอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามบอกเลยว่าเมนเราคือตกตตกตแต่คุณตอรทเนี่ยคือก็เป็นหนึ่งในสมาชิกช่วงนั้นที่โด่งดังเหมือนกันมันอาจจะเกิดความสับสนได้
ครับผม
ก็เกิดจริงๆก็เลยบอกเขาว่าไม่ต้องแก้ข่าวอะไรหรอกก็ปล่อยไปทำนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วของขวัญที่ได้นี่สมกับการรอคอยนะ
อุ้ย
ของขวัญที่ได้จากพี่ออฟอะค่ะ
ผมไม่ได้อะไรเลยวันนั้นน่ะ
แต่ก็มีการแบ่งให้มีคนของขวัญแบ่ง
ไม่มี
ไม่มีใครแบ่งพี่เก่งเลยเหรอคะ
ใครแบ่ง ไม่มีใครแบ่งผมเลยคือผมว่าผมเฮสุดในร้านอ่ะผมเฮดังสุด
แต่
แต่ไม่ได้เลยผมเชียร์ทุกคน ผมไม่ได้เลย
เขามีแบบไอโฟนอะไร
โห
ฉ่ำอ่ะ
เยอะเยอะมาก
มีฉ่ำอ่ะ iPhone iPad อะไรอะไปหมด
สีส้มก็มี
ผมไม่ได้เลย
เราควรทำยังไง ยื่นเรื่องไหม
คือผมพยายามใช้วิชาผมไปละ คือผมใช้วิชาแบบที่น้ำปิงเคยสอนมาแบบละครเวทีอะไรแบบเนี้ย ก็พยายามแล้วผมก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ยื่น QR code ได้แบบ
ร้องไห้แล้ว
อะไรแบบเนี้ย แต่พี่ออฟก็ไม่หลงกลนะครับผม
แล้วพี่ออฟเห็นใจไหม
น้ำปิงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ มันอาจจะเป็นเรื่องของ พลังงานบางอย่างเพราะว่าช่วงที่ เขาประกาศว่าคนที่ได้พัดลมมือถือเนี่ย
ครับ
เขาตะโกนชื่อน้ำปิงใหญ่เลย
เออ
ว่า ลำโพงเอ้ยพัดลมเนี่ยพัดลม นี่ น้ำปิงน้ำปิงตะโกนอยากให้น้องได้พัดลมเป็นไงล่ะ
แล้ว
กลัวน้องร้อน
ทีนี้น้องได้พัดลมจริง
รู้สึกยังไงที่คู่เราแบบว่าคู่อื่นเขามีแบบหูฟงหูฟังมี
หูฟังได้อะไรเงินได้เงิน่ได้อะไร
ได้เอ ย
ครับ
ทำ
มีโทรศัพท์แบบมีแบ่งปันคนนี้ไม่ได้มีเงินคู่เรา
กลัวน้องร้อน
ไป
แบบเมษามีนาเมษาออกกองอะไรแบบเนี้ยกลัวน้องร้อนก็เลยว่าพัดลมน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะแบบติดตัวน้องได้นานที่สุด
หรือว่าเราอยากเป็นแฟน
อยากให้เขาเย็น ครับผม
แล้วเป็นไงคะพอเราได้แฟนไปแล้วเรารู้สึกยังไงคะน้ำปิง หมายถึงว่าเราได้พัดลมไปแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็ เก็บไว้ครับเก็บไว้ไม่อยากให้ไม่อยากให้ใครใช้อยากใช้เอง
อ่า
อ๋อวิธีใช้ยังไงอะคะ ถ้าเรามีแฟนเราต้องใช้ยังไงคะ
กดเปิดฮะแล้วก็เป่าเราก็จะสบายใจ
อ๋อ
แต่น้ำปิงว่านะส่วนหนึ่ง หรือเป็นเพราะว่าเราแต่งตัวแบบธีมนั้นด้วยอะ
มันเลยมีผล
คืออย่างพี่ตั๊กแตนกับพี่ไผ่พงศธรเนี่ยเขาเพลงเขาสู้ชีวิตเนี่ยครับ มันได้อะไรมายากเหลือเกินมันไม่ค่อยมีลาภลอยเท่าไหร่
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เงินได้อะไรเขาแต่น้ำปิงได้10,000นะ ได้เงินก้อนหนึ่ง
แล้วไม่แบ่งพี่เก่งเหรอคะ
นะครับ
ไม่แบ่งพี่เก่ง
เขาได้เยอะแล้วคนเนี้ย
ไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวเราแล้วพี่เก่งอยากได้อะไรล่ะคะอยากได้แฟนไหมคะ
อะไรนะฮะ
อ๋อเป็นอยากได้พัดลมไหมอะไร
จริงอยากได้ iPad ไว้แบบอ่านบทนะ
อ๋อ อันนี้ต้องบอกพี่อ๋อของทีมงานเหรอ
มันไม่ได้
จริงๆถ้าได้ก็อยากจะแบ่งเขาใช้อยู่แต่มันไม่ได้นี่แหละทำไงอ่ะ
อ๋อ
มีพี่ๆคนไหนแจก iPad ไหมครับ
อ๋อ
หรืออยากจ้างพวกเราไปเล่น
อ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูว่ายังไง
นะครับ
อ่ะแล้วปีใหม่ปีนี้
ครับผม
เขาดาวที่ไหนคะเตรียมเขาดาวที่ไหนหรือเปล่า
ปีใหม่ปีนี้เหรอฮะ ปีนี้น้องกลับบ้านผมก็กลับบ้าน
เราก็ตามได้นะคะมันแค่แม่ฮ่องสอน
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
เราก็ไปได้มันก็แค่แม่ฮ่องสอนเอง
โอ้โห
ก็ไปได้ไหมล่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เดี๋ยวนี้กับการจราจรเขา
ญี่ปุ่นเขายังไปได้เลย
อะไรนะครับ
ก็
คนอื่นแค่ญี่ปุ่นยังหน้าปากซอยเลยเราแค่แม่ฮ่องสอนเอง
ไปได้ไปได้
จริงๆก็ ถามว่าไปได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าก็ห่างๆกันบ้างก็
อันนี้คือพูดเพื่ออะไรคะ
ได้เหมือนกัน คือกลัวเขา ไม่คือศึกษาแล้วคือไปดูดวงมา
อ๋อ
ครับ
หมอดูก็ทักว่า อย่าเพิ่งอยู่ใกล้คนที่เราสนิทมากตรงนี้ให้ห่างๆกันบ้าง
เราต้องหามันเกิดแรง คิดถึง
คือเกิดแรงแมกเนต
แรงดึงดูดแรงดึงดูด
อ๋อต้องคิดถึงก่อนนะแล้วมัน
นึกออกไหมว่า
อ่
ก็
เวลาที่เราเล่นบูมเมอแรงเราเวี้ยงไปเนี่ยเราเวี้
า
เออ
ยงไกลมันกลับมาแรงนะ
อ๋อ
และ
ใช่ไหมล่ะพอสิ้นปีปุ๊บเราเวี้ยงไปเราห่างกันปุ๊บกลับมาปีใหม่ใกล้ปึ้งดัง
อ่
ช่ำ นี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ผสมกับหลักดาราศาสตร์นะครับต้องรอดูว่ามันจะเห็นผลไหมแต่ว่า
ครับ
เก่งคืองงอยู่นะตอนนี้ ติดตามอยู่ มีแมลงเหมือนแมงกัดเสื้อไหม
เป็น feel เคลี้ยงไปเลยห่างกันแป๊บนึงแต่มันม้วนกลับมาเจอกันอยู่แล้ว
ครับ
งั้นหน่อยวันที่12เดือน3
ครับ
เดือน3วันที่12เราจะได้เห็นอะไรจากเก่งน้ำปิงคะ
อุ้ย จะได้เห็นเก่งน้ำปิงเล่นใหญ่พอสมควร
เอาอีกเหรอ
เล่นใหญ่นี่อาจ
แต่ตรงปกใช่ไหมรอบนี้
จะบอกไม่ได้ว่าใหญ่ในเรื่องไหน ต้องรอดูต้องรอดู
ละครคุณธรรมหรือเปล่าพี่เก่งชอบนี้
อะไรนะครับ
ละครคุณธรรมหรือเปล่าพี่เก่งชอบ
ต้องลองเดาๆดูว่าเก่งน้ำปิงจะมาในช่องไหนครับผมแต่รับรองว่าทุกคนเต็มที่ครับ
แล้วเพลงล่ะคะจะโชว์พลังเสียงหรือเปล่า
เว้ยก็ น้ำปิงเขาแบบ main vocal อยู่ละ รับรองว่า
อ๋อพี่ลืมไปว่าพี่เก่งเป็น main dance
main dance main dance ใช่ครับ
คือจริงๆคิดว่าเราอาจจะไม่โชว์พลังเสียงมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราให้เกียรติพี่เราในฐานะ main dance เราอาจจะมาเป็นเพลงเต้นเยอะๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะเป็น feel แบบ คือเป็น feel Afro ดนตรี Afro อะไรเงี้ยครับที่เป็นแบบว่า
Afro
ให้เขาฮิปฮอปแบบ B-boy เลยดีกว่า
ฮิปฮอปด้วยอะไรด้วยผสมกันเลย
ฉีกเสื้อไปเลย
ทำได้ไหมครับ main dance
อะไรนะ
main dance ทำได้ไหม
ฉีกเสื้อเหรอฮะไอ้ยนี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับ
ก็รอดูแล้วกันครับคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะชอบ
ครับ
พยายามเลือก signature ของคู่เก่งน้ำปิงมาใช้แล้วก็พยายาม นำเสนอจุดเด่นของแต่ละคนนะครับอย่างบางคนร้องอย่างเราร้องเก่งเก่งเต้นเก่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีโชว์อะไรให้ดูแลเนาะก็รอดูครับ
ครับ
ได้ให้แฟนๆลองไปลุ้นเนอะอ่ะสุดท้ายแล้วให้อวยพรแฟนๆหน่อยปีใหม่
ได้เลยครับก็ขออวยพรพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆนักข่าวทุกคนรวมถึงพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมร่ำรวยเฮงๆเฮงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม Happy New Year ครับ
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับตลอดปีที่ผ่านมาที่ อันดับแรกขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูน้ำปิงนะครับเก่งน้ำปิงก็ได้สัมภาษณ์กันบ่อยได้คุยเล่นกันบ่อยก็เป็นปีที่น่ารักมากๆแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอขอบคุณในแฟนๆทุกคนนะครับที่ support เก่งน้ำปิงตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ขอให้อวยพรให้ปีใหม่นะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนคิดอะไรไว้ก็ขอให้สมปรารถนานะครับใครที่อยากทำสิ่งต่างๆใดๆก็ขอให้เป็นไปตามที่หวังนะแบบว่าเจอคนที่น่ารักนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มเยอะๆครับปีหน้าก็ยังอยู่ด้วยกันอีกปีนึงเนาะ
ครับ
เก่งน้ำปิงไปด้วยกันนะคะ
จะได้ดูเขมจิราไปด้วยกันเนาะ
เก่งน้ำปิงไปด้วยกันครับ
ครับเก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครั
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ